มากก็ไอ้ตัวนี้ มากกูนี่ บิกกี้ บิกกี้ ด้วยจริงไม่โตเลยกว่าบ้าน ใส่เสื้อดุมเป็นราวเลยฮะ เออเด็กกางเกงซิบแตกไอ้เลย ไปบิกกี้ไปอาบน้ำนอนต่อจ้าไปโรงเรียนเรา วันนี้ใจไม่ไปอ่ะวันอาทิตย์อ๋อ
ว่าถึงอย่างลงโลที่สิบก็ไม่เป็นไร ว่าถึงอย่างโลที่สิบก็ไม่เป็นไรกูไม่เดือดร้อนเลย เพราะเพราะกองเองไม่ได้เป็น จริงกับหนุ่ยคุยกันฉันเพื่อนจี เออไอ้เลย จริงเพื่อนรักหนุ่ยบักปักมางาเจง คนกันเองจริงหนุ่ยรักเจียนักนะ ด้วยรักคิดถึงเดินลัดตัดตรงมา เดินมางาเต็งคนดีที่หนุ่ยที่กว่าใคร ปรำตัวเรียกว่าโดโตไม่ติด เครื่องเต็งปิดหรือว่าเป็นจะไหน เต็งน่ารักนักหน้าปอนาเยย เบียร์มีไม้ยืมจักปัญหายามวนกัน เอ้ กูเบอร์นี่แกกูเจอไม่โต แต่ถ้าเรื่องไอ้ใต้นู่นนุ่ยละกว่าป้ากูใต้ลงบนม่อมตุกเตียว กูยืนใต้ตั้งแต่มึงลงมาจากดน กว่ามึงก็แน่นะที่นวลนายพอนู่นนุ่ยมาปั๊บไม่ยืมตังก็ก็อย่ารูปเปรียก็จริง จัดมันเด็ดกว่าป้ามียาอย่างรูปเลยอย่างรูปเห็นบอกกูว่าหยุดตั้งแต่วันดูดบุหรี่โลกไอ้ก้องโลกกันหยุดแล้วแต่ว่ารูปก้องเพื่อนเออ ไอ้มันได้แบบนี้กว่าป้ากูเบอร์นี่แกเจอไม่โตกันที่นวลเออเบอร์เจอยักษ์ เบอร์เจอยักษ์เออตายนู่นนุ่ยตายหาย เบอร์เบอร์เจอยักษ์อีตายโอ้งเลยขึ้นจ้ำเจ็ดเจ็ด พอขึ้นจ้ำเจ็ดเจ็ดแล้วมาขึ้นเก้าเก้าจ้ำพอเก้าเก้าจ้ำแล้วมาจ้ำเจ็ดเจ็ดพอจ้ำเจ็ดเจ็ดแล้วขึ้นเก้าหนึ่งหนึ่งพอเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยมาจ้องเจ็ดเจ็ด งวดหน้ากูว่ากูเจอเก้าเก้าจ้ำแล้ว น่าขึ้นอยู่จริงกว่าป้าไปดิเออจริงหยุดหยุดจะมั่งแต่นู่นหน่อยเอออย่าจูบมันนะกูพอเห็นนะนู่นหน่อยดูยาเนี่ยว่ากูยังนึกเห็นดูตันกูแย่จำเลย มึงจำได้ไหมวันนั้นเด็กผู้ใหญ่จำไปชื่อนายอำเภอมา มาเล่นไอ้พี่น้องชาวหมู่ทิพย์กวางว่าบ้านเราต้องเป็นชุมชนเข้มแข็งต้องพุงต้องเป็นชุมชนที่ปลอดยาเสพติด กาเตียนมึงว่ากับพี่น้องชาวหมู่ทิพย์มากันเต็มมาหนังกว้างนายอำเภอตะเล่งนายอำเภอกับผู้ใหญ่จำอยู่หนังเกี้ยงกัน อันนั้นแต่ว่านายอำเภอพอตั้งตาเล่งได้ตรงจำคำไอ้นู่นหน่วยไม่รู้มาแต่น้อยเสกไปหนังหน้าเผือน มาน้อยนู่นหน่วยวันนั้นมาจะเล่นเก่งก็ อันกาเตียนมึงว่านายอำเภอพอเล่งได้ตรงจำคำไอ้นู่นหน่วยก็ไปตึงต้นเทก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 ก็ไปหนังตึงนายอำเภอพุทธเหลือจากอ้อยาเต้นมาจากอ้อยาเต้นมาตึงมันมวนไม่เจมงเล็กๆแล้วว่าเตาเมตีน อันนู้นมันจุดเลยมันดูดปนดูดปนว่าควันมอง ตึงนายอำเภอแกยาไม่ใช่แกรูปนี่แกมักจี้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  นายอำเภอแกตั้นกแกต้นควันยารูปไม่ได้แกยกขึ้นพืชท่านประชุมเองแต่ท่านผู้ใหญ่จามผมขอตัวก่อนวะ ไอ้นุ่ยมันปนกันนั่นนายอำเภออย่างโดนควันยารูปก้องมันกูปนกับเกลียดกูนี่เกลียดก้อยเกลียดนายอำเภอ เกลียดร้อยเป็นถึงนายอำเภอได้แต่กราดควันก้อยมันพึ่งอ่ะ อันนี้ไม่กลมแล้วเพราะถ้ากลมยังมันแต่แรกแต่กลมไม่ปนควันอำเภอเลย โยเตมันตั้งเป็นมึงวะหยุดหยุดแต่มั่งอัตยาทุก อันนี้อันนู้นหน่อยมันหยุดหยุดแต่มั่งแต่มาเร่งอีเด็กตายจะคุณแล้ว หน่วยที่นวลเตือนว่ามาเร่งอีเด็กมาเร่งไม่ใช่กลัวกลัวร้อยมาเร่ง กลัวร้อยก็มาเร่ง เคยมาเร่งกลางก็จบแต่งูทิพย์ก็ไม่เร่งเพื่อ นั่นเออกายตัวเย็นมั่งกายตัวระตัดมั่งกายรถเครื่องมั่งกลางกบนี่มึงวะ กาตัวเย็นกาตัวระตัดเออแล้วมึงเอากล้องออกมาช่วยรัวตัวเองไม่ตังอีเตี้ยกาตัวเย็นกูใจแล้วกูปริ้นได้กาตัวระตัดนี่ปริ้นไตกาตัวระตัดปริ้นกับเครียดตัวระตัดนี่เหมือนปี้ เรือโลลอยเรื่องมึงวะโลตั้งเป็นใจเรื่องเคยตัวระตัดโลเป็นก็ไปแกล้งโอลิมปิกตึงจีนเคยได้กี่เหรียญทองโลเม็ด อันนี้ตัดทิ้นมึงวะตกตัดทิ้นจำคุกจ้องผีกับมันโร ป่ายิ่งอนี่ไปอยู่อังกฤษกับมันโร โรตั้งเป็นมึงว่าเจ้าวาลิตกปลดจากรายการตกปลดปรายการจิมไปอันดาแม่ไปกับมันโรโรโรตั้งเป็นทำไมมีได้กับมันโรนายกคนไม่เจอต้มใจวงตะวัดกับตัวละตัดโรโรเออ อันนี้ก็ยิงกันสะพานมักกะวานนู้นในวันที่เจ็ดตุลาอันนี้ตายที่รอยอาทิตย์อันมึงว่าบาดเจ็บอันนี้บาดเจ็บที่รอยอาทิตย์กากาดเกณฑ์กาดอันนี้ที่คุณอันนี้ตายจ้องคุณกับมันรู้ตัวละตัดเอ๊ะรู้เลยรู้ว่าถูกเรื่องเนี่ยเคยตัวตัดเนี่ยในรู้ว่าถูกเรื่องเพื่อกูลาว่าฟัง วันนั้นพอตัดยางเจ็ดกะกะว่ายางหดต่อเก็บ กาทีนี้หนังเล่ตัวตัดพอหนังเล่ตัดมันเรื่องก้นมาตูมกูแก็บไปเก็บยางไม่จะได้พิษตัวตัดนั่นเออเบิกกูมาเห็นไหมว่าเคยขี้เต็มเรือน แต่ไม่ยิกเคยกันนะวะ ไอ้ก็ยิกตัวตัดนั่นเองอืม แล้วยิกหรือตัวตัดอยู่กันเต็ม เคยอยู่รายการผู้หญิงผู้หญิง นางโอโรกันเตือนเคยขี้ไม่ยิก และยิกเปลือกันมันโยนนะตัวตัดหลอก็มายิกจักเชือที่ตายเปลือวะ มาได้ตาย ตั้งใจแต่มานักที่แต่นู่นเออคนรุ่นเราวันนะอายุมาก็ทุกวัน บ้านเมืองก็ไม่รู้ที่อยู่ปลื้อต่อไปในวันข้างหน้ามึงอย่าลืมมาล่างจากที่มันเพลงล่างจากที่ยางเพลงก้องในตองตลาดก็ขึ้นตาม อ่าหลังจากที่น้ำมันลงยางลงแต่ว่าก้องมันไม่ลงผู้ที่แบกรับภาระคือคนชั้นต่ำอันนั้นโบจันกลางไอ้โบเทที่ก็ก็อยู่มาปลื้อก็มันอันนั้นแต่โบที่ห้าเจ้ากินคำโบที่ใจได้งานมึงลองกินเล่ไปตำมันวันรอยว่าบาท อันนั้นปอกก๋วยเตี๋ยวจักถ้วยอันนี้เจอเหล้าข้าวกินจักตอนก็กิดหมากลัวโหลแก่บ้านมันที่อด เพราะฉะนั้นเก็บไปตาตังนะเก็บเก็บไปอย่าเที่ยวป้าไปเบียนกับก้องไม่ก้าวตาอันนี้ตังที่ทำงานได้นะ มึงนี่กูรู้เลยว่าใจแต่มึงเดือดร้อนเพราะมึงทำงานไม่จริง ไงปันคือดาวกูตั้มนะวัด กูตั้มนะวัดว่าปีนี้ใจไม่จางมึงตั้งไปยัง อันคือ อันก็แค่ว่าไม่จ้างเลยเอาไปดีกูไปพบนาประดิษฐ์แล้วพบใครก็นาประดิษฐ์ว่านาประดิษฐ์ปีนี้ปรือไม่จ้างนู่นหน่อยตั้งไปยังแล้วอ่ะเติ้นอืมจังหวะโยไม่จ้างเลยวะ จังหวะมึงทำมันไม่เรียบร้อยจังหวะปีแล้วแกจ้างมึงไปตั้งป่ายางจังหวะดำปลากาหัวโดนะ ไปยืนถือมันเล่าตายอันไปยืนตั้งป่ายางอันนาประดิษฐ์ตั้งมาเจ็ดเดียวป่ายางเจ็ดเดียวจังหวะแกใจเบียร์เจ็ดมือไปเลยอันพี่นะ ไม่รู้ไปตั้งว่าไปตุบจังหวะ ไปตูนมันมาหยิกเย็ดกัน ตั้งมันตั้งโบโบแล้วแกมันดีจ้าง จริงจ้างมึงเต็งปั๊มลุงวัดว่าไม่จ้างเลยเพื่อจังหวะจ้างมึงไปเต้งจังหวะไปเต้งจังหวะไล่ได้มาตนนึง อันไอ้ไล่ไอ้ตนนู้นยังติดอยู่แก่ตนมันเลย แต่มันลวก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 แคบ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 ไม่รู้แคบไปไหนนักหน้า แต่มาในเอาจริงเอาจังแต่มันเดือดร้อนก็เพื่อนยังตั้งรักคิดอย่ากินเหล้ายังตั้งรักคิดอย่าพาไปเล่นการพนัน มึงอย่าลืมมาเล่ากับการพนันมันทำให้คนชีพายมามากเลยมาไหนจะเบื่อไป คนเราเวลาชีพายชีพายได้เพื่อนเนี่ยแต่เออไม่กินเหล้ากับชีพายไม่เล่นการพนันกับชีพาย กูชีพายที่อันไม่เห็นกินเหล้าไม่เล่นการพนันกูเห็นชีพายได้เหลี่ยมชีพายกับร้อยชีพายกับแม่ไม้ จีบายกับไรก็แม่ไม้ปั่นเปลือกกุลากว้างวันดีจีบายเจเจได้ออกเบิ้ล กระตือรถจะเจเบิ้ลอย่างเยอะจ้องเบิ้ลไว้ทำตุนเจอกี่ยัง วันที่ไม่ไปเจอกี่ยังว่าเจ้ามึงว่ากับกับรถป้านชวนแม่ไม้ แม่ไม้กับกูปกติจะมันเล่งมึงว่าอันนี้กบกูกับอบตไก่ แม่ไม้เออ วันนั้นพอเห็นกูขับรถยนต์ยับเล่มาประกูแม่ไม้เออ พอเห็นกูขับรถยนต์ป้านชวนตักกูทันทีแม่ไม้ว่าเพื่อแม่ไม้ว่าว่า เขามางี้เจอรถยนต์แล้วนะ กูว่าเองว่า แม่ไม้ว่าตัวเองเออว่ารถเครื่องเรารอรัวจะเร็วอ่ะตัวเองตุกน้ำยางไม่ต้องลงจักให้เราตีตี นั่นเองกูเละใจเละว่าไม่เคยกระหอบตุ้งน้ำยางแม่ไม้ขึ้นรถว่ากางเกงริมแดงตัวว่าติดขี้ยางหมดนะ กางเกงริมแดงตัวหกพันเลือแต่ว่าน้องดดหนุ่งกันนะไม่กางเกงวอร์มนี่ริมแดงก็ ยังกันกางเกงวอร์มริมแดงกันที่นวลไม่มีเปลือตือไก่ลัดนัดปลอมกูนี่ อันนั้นก็กูริมเรื่องของมัน